นี่ มองอะไร หน้าตาก็บ้านนอก พูดภาษาไทยไม่เป็นหรือไง
หนูอยากนั่งทาปากแดงๆ รับแต่โทรศัพท์นะคะ
ช่วยอบรมคนขับรถของคุณหน่อยค่ะ อย่าให้มายุ่งเรื่องคนอื่นเขานะ เป็นคนไทยสะเอะพูดภาษาต่างชาติ
Hello, this is LKT Company. Which part would you like to contract to? สวัสดีค่ะ ที่นี่บริษัท LKT ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณติดต่อแผนกไหนคะこんにちは。ココは
พูดกรอกรูหูฉันอยู่นั่นแหละรำคาญ
ขอโทษค่ะ พอดีฉันจะซ้อมสอบสัมภาษณ์ คุณไม่ซ้อมเหรอคะ
ทำไมต้องสอบฉันมาสมัครงานตำแหน่งนี้ เพื่อต้องการแต่งตัวสวยๆ ทาปากแดงๆ แล้วนั่งรับโทรศัพท์อย่างเดียว
แต่ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ต้องพูดได้หลายภาษานะคะ ไม่ทราบว่าคุณพูดได้กี่ภาษาเหรอคะ
คิดจะขิงฉันเหรอฮะ
อ๋อเปล่านะคะเปล่า
สมัยนี้ความสามารถอย่างเดียว มันไม่ทำให้เธอได้งานหรอกนะ มันต้องใช้ตัวช่วยจำไว้ด้วย
คุณแม่ พี่เดียว
บีม พี่เขาฝากตำแหน่งบัญชีให้แล้วนะ
เงินเดือนสตาร์ท18,000บรรจุขึ้นเป็น25,000แต่ต้องรอตำแหน่งว่างอีก1 เดือน โอเคไหม
ไม่โอเคอ่ะ ไม่เอา
เอาทำไมล่ะบีม งานยิ่งหายากๆอยู่
หนูขี้เกียจคิดเลขนะคะคุณแม่ หนูอยากนั่งทาปากแดงๆ รับแต่โทรศัพท์นะคะ
บีม
เอาเถอะครับคุณแม่ ปล่อยน้องไปเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ขอบใจนะพี่เดียว
ขอโทษนะคะ หนูขอส่งใบสมัครค่ะ
มาส่งอะไรให้ฉัน ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทนี้ ฉันแค่พาลูกสาวฉันมาสมัครงาน โน่น ลูกชายฉันโน่น เขาเป็นผู้จัดการที่นี่
อ๋อค่ะ ขอโทษค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้จัดการ
นี่โปรไฟล์ดีเหมือนกันนี่
ขอบคุณค่ะ
แต่เสียดาย ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ น้องฉันจองแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เส้นนะ บอกไว้ก่อน
ค่ะ หนูเข้าใจค่ะ ว่าไม่ได้ใช้เส้น
เหลือตำแหน่งว่างอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งสนใจไหม
สนใจค่ะสนใจ งานอะไรเหรอคะ
คุณแม่คะ แดงพอหรือยังคะ หรือว่าต้องเติมอีก หนูไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ
แดงแล้วลูก ลูกสาวแม่สวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มองอะไร
เปล่าค่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสังคมปลาใหญ่กินปลาเล็ก ครอบครัวของฉันเปรียบเสมือนนักล่าอยู่บนห่วงโซ่อาหารของพวกเธอ <laughs> บีมลูกค้ามาลูก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รอสักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ บริษัท LKT ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบ
Hello, I would like to ask for machines detail for two terms. Could you please give me?
คุณแม่คะเขาพูดภาษาอังกฤษอะค่ะ อะไรมีก็ไม่รู้
ใจเย็นๆลูกใช้ Google Translate
ไม่เอาดีกว่าค่ะคุณแม่ แค่นี้นะ คุณแม่
ไม่เป็นไรลูก ลูกค้ามีเยอะแยะไม่ต้องไปสนใจมัน
ค่ะคุณแม่ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
นี่เหรอพนักงานประชาสัมพันธ์ 我要购买产品这里。
คุณแม่ ลุงเขาพูดภาษาจีนค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูก นี่หน้าตาก็บ้านนอกพูดภาษาไทยไม่เป็นหรือไง
เป็นครับ ผมแค่อยากทดสอบประชาสัมพันธ์เท่านั้น
ลุงมาทดสอบฉันทำไม
ก็ตำแหน่งนี้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของบริษัท ถ้าหนูรู้หลายภาษา มันก็ดีไม่ใช่เหรอลูก
บีบไม่ต้องกลัวลูกหน่อยเป็นคนไทยสะเอะพูดภาษาต่างชาติหน้าไม่อาย คุณคะ ช่วยอบรมคนขับรถของคุณหน่อยค่ะ อย่าให้มายุ่งเรื่องคนอื่นเขานะ
ขอโทษนะคะ ท่านนี้เขาคือพ่อของหนู ไม่ใช่คนขับรถค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูมาบริษัทนี้ตั้งหลายรอบแล้ว ไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย คุณเป็นพนักงานใหม่เหรอคะ
ฉันไม่ได้เป็นพนักงานหรอกฉันแค่มาเฝ้าลูกสาวฉันเฉยๆมีอะไรป่ะ
อุ๊ยคุณแม่ กระซิบบอกเขาด้วยสิคะ ว่าพี่เดี่ยวเป็นผู้จัดการที่นี่
จริงด้วยลูก ลูกชายฉันเป็นผู้จัดการที่นี่อ๋อแล้วถ้าอยากโชว์พราวพูดภาษาต่างชาติสารรูปอย่างพวกเธอสองคนพูดกับแม่บ้านฉันก็พอแล้ว แม่บ้าน
คะ
มานี่สิ
ค่ะ
อ้าว อยากจะคุยอะไรกับแม่บ้านฉัน พูดไปสิ
你可以说中文吗？
我可以说中文，您可以问我。
为什么你很棒？
嗯，我不很棒，我可以说可以听中文一点点。 Why you don't be a receptionist here?
คุณแม่ มันพูดอะไรกันอะ
ไม่รู้ลูกแสลงหูจังเลย
Because this workplace has a lot of connections. I have no one, so I didn't get the job.
นี่พวกคุณใช้เส้นสายในการเข้าทำงานเหรอเนี่ย
คุณแม่ มันจะเกินไปแล้วนะ แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ใส่หัวแกออกไปทั้งพ่อทั้งลูกเลย ไป
คุณแม่ครับ ไล่หมูไล่หมาที่ไหนครับ เสียงดังลั่นเลย
ก็นู่นไง
สวัสดีค่ะ คุณผู้จัดการ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเป็นอะไรลูก แค่ลูกค้าไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้
เขาไม่ใช่ลูกค้าครับ คุณแม่
ฮะ ไม่ใช่ลูกค้า แล้วเขาเป็นใครล่ะลูก
เขาคือ
คือใครเหรอคะพี่เดียว
คือใครล่ะตะเดียว
ท่านประธานกับท่านรองประธานครับคุณแม่
จริงเหรอตาเดียว
จริงครับคุณแม่
คุณแม่ ขอโทษนะคะ พวกเราขอโทษจริงๆค่ะ พวกเราผิดไปแล้วค่ะ ขอโทษพวกเราด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ
หนู
คะท่านประธาน
ถึงหนูจะพูดได้หลายภาษา แต่ฉันว่าหนูไม่เหมาะที่จะเป็นประชาสัมพันธ์หรอกนะ
ค่ะ ท่านประธาน ทำไมเหรอคะคุณพ่อ
ฉันว่าหนูเหมาะที่จะเป็นผู้จัดการที่นี่มากกว่านะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริง
ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจด้วยนะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านประธานครับ แล้วผมนะครับ
ก็ตกงานนะสิ พาครอบครัวเธอออกจากบริษัทฉันด้วย
คุณแม่ทำไมอยู่ดีๆผมถึงตกงานล่ะครับ
แม่ก็ไม่รู้ลูก
คุณแม่เขาไม่ให้โอกาสเราเลยเหรอคะหนูเพิ่งทำงานได้แค่วันเดียวเอง
แม่กูจะทำยังไงลูก แม่ลูก
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ